ก็ตัว SculpSure นะครับ ผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มันน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของการใช้เลเซอร์ 1060 นาโนเมตรในการยิงเข้าไปในผิวนะครับ หนาได้ประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ แล้วก็ทำให้เกิดความร้อนสะสมในชั้นไขมันโดยที่ไม่ได้ทำลายปัญหาเรื่องของพวกเส้นเลือดนะครับ ไม่ทำให้เกิดการผิวไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพอใช้ความร้อนตรงนี้สะสมเข้าไปในไขมันถึงจุดหนึ่งไขมันมันก็จะทนไม่ได้พอไขมันทนไม่ได้มันก็ตาย ก็หลักการก็ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ไขมันก็ทยอยตายไปทีละตัว 2 ตัวนะครับ ท้ายสุดเนี่ยประมาณสัก 3 เดือนเนี่ย ปรากฏว่าไขมันมันตายไป 24%ผมมองว่ามันเป็นทางมันเป็นทางลัดนะฮะ มันเป็นทางลัดที่แบบทำให้เราแบบไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะ แต่ก็คงไม่ได้เยอะเท่ากับคนที่ต้องแบบออกกำลังกายแบบเข้ายิมทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ พยายามคุมอาหารแทบจะไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับ เพื่อให้ได้หุ่นที่อยากได้นะครับ